สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ ดิฉันเพ็ญศรีรัตนบุรีค่ะ วันนี้นะคะยินดีที่ได้มาพบปะกับเพื่อนในเพจ เพนแอนซูเลียนนะคะ ซึ่งดิฉันตั้งชื่อเพจเพนแอนซูเลียนเพราะว่าดิฉันทำเสริมสวยและก็ควบคู่กับธุรกิจซูเลียนนะคะ ดิฉันทำเสริมสวยมาประมาณ 10 กว่าปีนะคะ รายได้ดีแต่สุขภาพแย่ นะคะ และทีนี้เสริมสวยเป็นงานที่ดิฉันต้องใช้แรงงานทำงานนะคะ ดิฉันต้องเปิดร้านทุกวัน ถ้าวันไหนมีลูกค้าเยอะ เราก็ได้เงินเยอะแต่เราเหนื่อย นะคะทำให้ดิฉันต้องปวดหัวไมเกรนทุกวันเลย ถึงเวลากินก็ไม่ได้กิน เวลานอนดิฉันก็ไม่ค่อยได้นอนนะคะ เวลาเข้าห้องน้ำก็ไม่ได้เข้า ถ้าทำผมลูกค้าไม่เสร็จทำให้ดิฉันมีโรคประจำตัวเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโรคปวดหัวไมเกรน ท้อง เป็นโรคกระเพาะเรื้อรัง ปวดท้องทุกวันนะคะ ปวดหัวปวดฟัน ปวดเอว ปวดหลัง เป็นทุกวันเลย นั่นคืออาชีพเสริมสวยนะคะ ดิฉันทำอาชีพเสริมสวยมา สุขภาพแย่ลงทุกวันทุกวันนะคะ แล้วก็มีวันหนึ่ง มีเพื่อนของพี่อ้อยนะคะ เพื่อนของสามีมาแนะนำกาแฟโสม กินแล้วหายปวดหัว ดิฉันเลยตัดสินใจช่วยซื้อ กาแฟโสมในวันนั้นนะคะ เพื่อ ช่วยซื้อ upline ต้องขอขอบคุณนะคะ upline ของดิฉันในวันนั้น เป็นคุณนรินทร์เปรมมุนีค่ะ ที่แนะนำดิฉันเข้าสู่ธุรกิจซูเลียนนะคะ เปิดโอกาสให้กับดิฉัน ดิฉันสำเร็จได้ทุกวันนี้ต้องขอขอบคุณเขาทุกครั้งนะคะ และต่อมาดิฉันถึงเปลี่ยนมาทำธุรกิจซูเลียนเป็นรายได้เสริม เพราะเหมือนดิฉันบอกเลยว่าธุรกิจ เสริมสวยเป็นธุรกิจที่ต้องใช้ตัวเองทำงาน วันไหนมีลูกค้าเยอะเราก็ได้เงินเยอะ แต่วันไหนถ้าเราไม่มีแรง ไม่มีเวลา ไม่มีทุน รายได้ของดิฉันก็จบเหมือนกันนะคะ ดิฉันมีความคิดว่าเสริมสวยต้องใช้ตัวเองทำงานตลอดชีวิต หยุดเมื่อไหร่ได้จบเมื่อนั้นนะคะ แต่ธุรกิจซูเลียนเป็นธุรกิจธรรมชาติ ธุรกิจซูเลียนธรรมชาติ เพราะเป็นสินค้าที่เราจะเป็นใช้นะคะ มียาสีฟัน มีผงซักฟอก มีครีมอาบน้ำ น้ำยาล้างจาน น้ำยาถูพื้น มีหมดเลย เพราะนั้นสินค้าที่เราใช้ทุกวัน เป็นสินค้าที่ใช้แล้วหมด หมดแล้วต้องมาซื้อ ซื้อแล้วก็มาใช้ ใช้แล้วก็หมด วนเวียนอยู่อย่างนี้ แสดงว่าเป็นสินค้าที่เราจำเป็นใช้ตลอดชีวิต ดิฉันเลยมีความคิดว่าถ้าเราซื้อแล้วได้เงินคืน ซื้อแล้วรวย ซื้อได้รหัสของตัวเอง ได้เงินคืนเอง และที่ผ่านมาสินค้าเหล่านี้เราเคยไปซื้อที่ตามห้างร้าน เคยไปซื้อที่ร้านค้าข้างบ้าน เราไม่เคยได้เงินคืนเลย แต่เราจำเป็นต้องใช้สินค้าตลอดชีวิต ใช่ไหมคะ ดิฉันเลยเปลี่ยนความคิด นะคะ เปลี่ยนความคิดว่าเราทำเสริมสวยก็ทำไป แต่ยาสระผมในร้าน ต้องซื้อในรหัสของเรา ครีมอาบน้ำ ยาสีฟัน ผงซักฟอก น้ำยาล้างจาน น้ำยาถูพื้น เราต้องใช้ แล้วก็ไปซื้อในรหัสของตัวเอง ทำบัตรลดกับธุรกิจซูเลียนไว้ กับบริษัทซูเลียนไว้ เราจะได้ส่วนลดตรงนั้น แล้วยังใช้สินค้าใช้ดี แล้วก็หมดหมดก็ต้องซื้อ แสดงว่าเราต้องใช้ตลอดชีวิต เราใช้แล้วได้เงินคืนตลอดชีวิต ดิฉันเลยมีความคิด เปลี่ยนนะคะ ถือว่าใช้สินค้าแล้วได้เงินคืน สามารถใช้ดีแล้วก็บอกต่อ ขยายเป็นเครือข่ายธรรมชาติได้ ทุกวันนี้นะคะ ดิฉันทำเสริมสวย แล้วทำธุรกิจซูเลียนด้วยการใช้สินค้า แล้วใช้ดีแล้วก็บอกต่อ ให้กับคนที่เรารัก บอกต่อให้กับคนที่เรารู้จัก ให้กับคนที่เรารู้จัก นะคะ ให้เขาได้ใช้สินค้าที่มีคุณภาพดี ด้วยนะคะ คนไหนที่อยากได้เงินคืนก็แนะนำให้เขามาทำบัตรลดกับบริษัทซูเลียน คนไหนที่ต้องการทำธุรกิจ ดิฉันก็พาคนเหล่านั้นเข้ามาเรียนรู้ เดินหน้าต่อ ใช้สินค้าดีใช้ดีแล้วบอกต่อ ขยายเป็นเครือข่ายธรรมชาติ ช่วยให้คนเหล่านั้นได้เงินคืนจากบริษัทซูเลียน ช่วยให้คนเหล่านั้นมีชีวิตที่ดีขึ้น ใช้สินค้ามีคุณภาพ แล้วใช้สินค้ามีคุณภาพแล้วได้เงินคืน แล้วมาอยู่ในธุรกิจซูเลียน มีผู้แนะนำ คอยสอน มีผู้สำเร็จลงมาคอยสอนเรานะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เราชวนมาเข้ามาอยู่ในธุรกิจซูเลียนถือว่าเป็นคนที่โชคดีที่สุดนะคะ ส่วนคนไหนที่เข้ามา แต่ไม่อยากทำธุรกิจก็ไม่เป็นไร เพราะสินค้าของซูเลียนมี4กลุ่ม นะคะ สินค้าของซูเลียนมีกลุ่มที่1เป็นสินค้าที่เราจำเป็นใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะคะ อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟัน ต้องใช้นะคะ และสินค้ากลุ่มที่2เป็นสินค้าเพื่อสุขภาพ เพราะฉะนั้นสินค้าเพื่อสุขภาพนี่แหละ ทำให้ดิฉันทำเสริมสวย จากที่สุขภาพแย่ แต่เมื่อได้กินกาแฟโสมคอฟฟี่พลัส ที่ upline มาแนะนำในวันนั้น ให้หายจากปวดหัวไมเกรน จากที่เราต้องกินยาแก้ปวดทุกวัน ต้องไปหาหมออยู่บ่อยๆ เสียเงินประมาณ 200 300 400 อยู่ตลอดเลย ตอนนี้ฉันหายปวดหัวไมเกรน หายขาด นะคะ หายขาดจริงๆ ด้วยกาแฟโสม แล้วทีนี้เมื่อเราหายจริงๆ ไม่ปวดหัวไมเกรน เราก็สามารถกินดี แล้วก็บอกต่อคนอื่น ไปเจอคนไหนที่ปวดหัวไมเกรน ความดันไขมันเบาหวาน เราก็สามารถแนะนำสินค้าเพื่อสุขภาพของซูเลียนได้นะคะ เพราะสินค้าเพื่อสุขภาพของซูเลียน สามารถแก้ปัญหาเรื่องสุขภาพให้เราได้ คนที่ปวดหัวไมเกรนก็เราจะมีกาแฟก็พิพลัสให้ คนที่ปวดท้องกระเพาะเรื้อรังเราก็จะมีเวกิเวลา ความจำขี้หลงขี้ลืมบำรุงสมองเราก็มีรอยัลมิก เพราะนั้นสินค้าของซูเลียนมีหลายรายการ มากกว่า100รายการ สามารถแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันให้เราได้หมด นะคะ เพราะนั้นสินค้าของซูเลียนมีนวัตกรรมด้วย เป็นสินค้ากลุ่มที่4 นวัตกรรม มีเครื่องกรองน้ำแร่ เครื่องฟอกอากาศ เข็มขัดพลังงานแม่เหล็ก หมอนพลังงานแม่เหล็ก เป็นสินค้าที่เราจำเป็นต้องใช้หมดเลย ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เพจเพนแอนซูเลียน มาเปิดตัวแล้วก็ให้เพื่อนๆ ชาวเฟซชาวเพจเนี่ยจะได้รู้จักว่าดิฉันนี่แหละ เพ็ญบิวตี้เปิดร้านเสริมสวย แต่มีธุรกิจซูเลียน ควบคู่กันไปด้วยนะคะ เรายินดีให้คำแนะนำเรื่องราวของสินค้า มีให้คำแนะนำเรื่องราวของซื้อและได้เงินคืน ซื้อแบบไหน ทำบัตรลดอย่างไรถึงลด 15% ถ้าทำธุรกิจมีโอกาสได้รถฟรีได้บ้านฟรีได้เที่ยวต่างประเทศฟรีเนี่ยเราทำแบบไหนนะคะ เรายินดีให้คำปรึกษา ยินดีที่จะแนะนำนะคะ แบ่งปันสิ่งที่รู้ จะให้เพื่อนๆคนไหนที่สนใจว่าเราเบื่องานประจำของเรา เราอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองมีชีวิตดีขึ้น ต้องการขับรถหรูๆ ต้องการ เวลาเรามีอายุเยอะขึ้นเป็นผู้สูงวัยสูงอายุจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลานนะคะ ต้องการมีงานทำเป็นของตัวเอง โดยที่ไม่ต้องใช้ตัวเองทำงาน เพราะซูเลียนมีระบบทำงานนะคะ วันนี้เรายินดีที่จะแบ่งปันและก็แนะนำให้กับคนที่อยากมีอยากเป็นอยากได้ในตรงนี้นะคะ แล้วคนที่สนใจเรื่องสุขภาพ เราก็ยินดีให้คำปรึกษา ส่วนคนไหนที่ฉันแค่ซื้อกินซื้อใช้เพื่อสุขภาพ เราก็ยินดีให้บริการนะคะ และช่วงนี้เป็นช่วงที่ยุคโควิด เราไม่สามารถออกนอกบ้านได้ ไม่สามารถไปช้อปปิ้งตามห้างร้านได้ ไม่สามารถไปร้านค้าไปตลาดได้ ไปหาใครต่อใครได้ เป็นช่วงนี้แหละค่ะ เราถือวิกฤตให้เป็นโอกาส เราจะใช้สินค้าอะไร จะกินอะไร มีโรคประจำตัวแบบไหน ต้องแก้ปัญหาด้วยสุขภาพด้วยอาหารตัวไหนนะคะ เรายินดีรับใช้ทุกท่านส่งถึงบ้านนะคะ เอาความรู้ไปตรงกับตัวเราสามารถสั่งได้ออเดอร์ได้ เราก็สามารถส่งฟรีถึงบ้านได้เลยนะคะ วันนี้เป็นโอกาสดีที่สุด เราเข้ามาอยู่ในเพจ เข้ามาอยู่ในไลฟ์กัน เพื่อได้ความรู้ ดิฉันจะไลฟ์อาทิตย์ละ 1 ครั้งถึง 2 ครั้ง ให้เพื่อนได้รู้จักกันว่านี่เพจของเพนแอนซูเลียน ทำเสริมสวยควบคู่กับอาซูเลียนนะคะ เพราะฉะนั้นดิฉัน เปลี่ยนแปลงตัวเองทุกวันนี้ จากที่ว่าทำอาชีพเสริมสวยไม่เคยไปเที่ยวไหนเลย ไม่เคยไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ แม้แต่กรุงเทพก็นานๆถึงครั้งถึงได้ไปนะคะ ต่างจังหวัดก็นานๆถึงได้ไป แต่เมื่อเราเข้ามาอยู่ในธุรกิจซูเลียน ประมาณ 7 ปี ดิฉันไปเที่ยวต่างประเทศในเอเชีย 8 ประเทศ นะคะ และทีนี้นี่เป็นเรื่องจริงนะคะ และจากที่ดิฉันขับรถมอเตอร์ไซค์เก่าๆคันหนึ่ง แต่ตอนนี้ดิฉันก็สามารถขับรถยนต์ได้ ขับรถยนต์ได้แล้วก็ ไปไหนต่อไหนได้ด้วยตนเอง เพราะขับรถยนต์เป็นนะคะ แล้วก็ราคาก็ประมาณล้านกว่าบาท เป็น โตโยต้า อันติส นะคะ สีดำที่ขับอยู่ทุกวันนี้ เป็นรถที่ดิฉันใช้เงินโบนัสของซูเลียนผ่อนรถยนต์ล้วนๆนะคะ เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าเข้ามาอยู่ในธุรกิจซูเลียน เรามีแต่ได้กับได้นะคะ ได้มากกว่าเงิน ได้เพื่อน มิตรภาพที่ดี ได้สุขภาพที่ดี นะคะ และได้มีอิสระใน ทางเวลา เห็นไหมคะ ดิฉันทำงานเหมือนกับไม่ได้ทำ ทำเสริมสวยไปด้วย ไปนู่นไปนี่ไปหลั่นล้ากับเพื่อนไปช้อปปิ้งไปไหนๆได้หมดเลย เพราะเราทำงานที่อิสระทางเวลา นะคะ แล้วส่วนเรื่องเงินเราก็มีอิสระทางการเงิน เพราะ 15 วันบริษัทซูเลียนจะจ่ายให้กับเรา 1 ครั้ง 15 วันจ่ายให้กับเรา 1 ครั้ง แสดงว่าเดือนหนึ่งเราได้เงินโบนัสกับซูเลียน 2 ครั้ง นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้อยากแบ่งปันกับเพื่อนๆว่ายามว่างเข้ามาเรียนรู้เรื่องสินค้า เข้ามาเรียนรู้เรื่องสุขภาพเพื่อตัวเองกันนะคะ ยิ่งยุคโควิดเนี่ยสุขภาพเราสำคัญ เพื่อคนที่เรารัก แล้วเงินสำคัญไหมคะ สุขภาพสำคัญ เงินสำคัญ ถ้าเรามีงานประจำแต่เราไม่ได้ทำในตอนนี้เพราะโควิดนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนเครียด แต่อยากให้ทุกคนวางใจแบบสบายๆ ทำตัวให้มีความสุข อะไรมีความสุขแล้วก็ทำ ไม่ให้คนอื่นเดือดร้อนนะคะ แล้วเพจของเพนแห่งสุเรียน ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้ามาชม เข้าแวะเวียนมาทักทายกันได้นะคะ ดิฉันเพ็ญศรีรัตนบุรีนะคะ ผู้จัดการขายระดับเพชรของบริษัทสุเรียน สามารถเป็นตัวช่วยให้กับทุกๆท่านได้ให้กับเพื่อนได้นะคะ มีปัญหาเราสามารถแก้ไขปรึกษากันได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ